มาโอ้ แม่ดอกลำดวน ไม่หัวเราะสิ เพื่อไม่เคยรู้จักจริงๆเพลงนี้ครั้งแรกเลยเนี่ย แม่ดอกลำดวน ให้กายานั้นแหลกไปพันดับสลายลงปัตตภี ฟังหัวใจรักเจ้ากรรมโอ้ไม่เอาเพลงนี้ไม่เอา ฉันไม่ไหว ฉันไม่ไหวฉันปวดหัวเอาเพลงใหม่เอาเพลงใหม่ เพลงอยาก นิชาสวัสดีจ้านิชาคนสวย สวัสดีจ้าโอ้ยหัดร้องเพลงเหมือนเด็กน้อยหัดร้องเพลงเลยเนาะ จักก็เพลงอะไรโอ้ย
อ้าวเจ๊
ร้องก็ไม่เป็น
จ๋าร้องเสร็จแล้วเหรอ
ยายจ๋าร้องเสร็จแล้วเหรอ เพลงอะไรเอาเซอร์ไพรส์ให้ยายร้องเพลง ไม่ต้องเลย
เดียว
ไม่
อ๋อลืม
โอเล่บอกโอ้ยผิดหวังโอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ปล่อยแล้วเหรอโอ้ยอะไรเนี่ยปล่อยแล้ว อุ๊ย ขอบคุณค่ะน้องนิชาค่ะ กำลังใจนะคะพี่แก้วขอบคุณค่ะ คนขอเพลงไปแล้วอ่ะ จักก็เพลงอะไร นี่ไง สวัสดีครับนิชานะเสือเย็นไหนจะเอาเพลงอะไรเร็ว สวัสดีค่ะพี่พิมพ์พี่พิมพ์ก็มาวันนี้พี่พิมพ์ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะน้องพิมพ์ก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะ พี่แก้วก็ไลฟ์ทุกวันเลยตอนนี้เพราะว่าหาหลักกิโลใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วมาเซอร์ไพรส์เร็วๆ ไหนเสือเย็นจะเอาเพลงอะไรมา
เจ๊จ๋าไม่ต้องสนใจข้อความพวกนี้
สนใจนี่แหละมันเป็นของยายเนาะ สวัสดีเจ๊แก้ว นี่ ป๋าบอลโอเล่มาถามหาอยู่เมื่อกี้นี่โอเล่โอเล่มาเดี๋ยวโอเล่ก็มาโอเล่มาขอเพลงยายยายร้องไม่เป็นจะกับเพลงอะไร วิชามารโอ้ยง่ายๆวิชามารน่ะ ไม่ต้องดูก็รู้ วิชามาร ถ่ายมาเอาเนื้อเพลงอันนี้ยายก่อนเร็ว เอาไพ่มาเร็วๆวิชามารเร็วๆ โอเล่ไปไหนแล้วคะอ๋อโอเล่เดี๋ยวก็คงมามั้งเพราะคงได้ยินเสียงเพลงก็คงทนไม่ไหวคงไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้ <laughs> จักก็เพลงอะไรขอเพลงกันก็ไม่เคยร้องเนาะ มา มามามาเสือเย็นมาฟังให้นะ ไปเนื้อมาก่อนนะ ไม่มาฟังก่อนจะร้องแล้วเร็วๆ จะไปไหนมาฟังก่อนเร็วเนี่ยนี่มาแล้ว อยากจะรู้ใจเธอจริงนะอะไรที่ทำให้เธอ ไม่อยากพบอยากเจอถึงมองหน้าฉันอย่างเอื่อมระอา คิดว่าเธอแกล้งหลอกหยอกกันเล่นเหมือนเช่นเคยมา โดนหลอกเต็มเป้าเดาใจผิดนักหนา จึงจะไม่รู้ตัว ใครเขาสอนใจเธออยากรู้จริงเธอคิดอะไร อยู่ดีคิดเปลี่ยนใจถ้าทางโหดร้ายได้อย่างน่ากว่า สอนให้ใช้คาลมหลอกชื่นชมแท้ใจไม่ชัว จึงตกกระไดพลอยโจรหน้าปวดหัว กลัวประวัติซ้ำรอย คงเป็นวิชามารทาทานหัวใจหลายคน มารยาลอยเล่ห์กล ฝึกฝนได้อย่าง